ทำไมเดี๋ยวดีมีหลายคนจังเลย ตัวจริงอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยตัวจริงอยู่นี่เหรอ เอ้ยจับจับ จัสมินมาดูนี่เร็ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้ และกดตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้น้องจัสมินก็อยู่ที่เขาวงกตนะครับกำลังจะเข้าไปดูในเขาวงกตกันป่ะไปเลยไหม นี่เขาวงกตไปเลย โอ้เดินเข้ามาก็จะเจอหัวไดโนเสาร์โผล่มาจากกำแพง โอ้โห เป็นเขาวงกตกระจกนะครับ มาเลย นี่โอ้ทำไมเดี๋ยวดีมีหลายคนจังเลย ตัวจริงอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยอุ้ย ตัวจริงอยู่นี่เหรอ เอ้ยจับจับเอางงงงงงง
เอาไม่ใช่กระจกเลย
ไม่ใช่ มีงงเลย อุ้ย เฮ้ย
ว้าวดูเรามีตั้งหลายคนแน่
เอ้ามามิ นี่เปล่ามิอุ้ยไม่ใช่อันนี้กระจก มีอยู่ไหนเนี่ย
ไปยังไงมานี่ก็ไป
เดี๋ยวนี้เริ่มจะปวดหัวแล้ว นี่เป็นงง ต้องเดินไปเรื่อยๆป่ะ วันนี้เป็นผู้นำนะครับตอนนี้ เอาแล้วครับเอาชนกระจกแล้วครับหนึ่ง เอาเร็ว โอ้ โอ้ย โอ้ยเจอไดโนเสาร์แล้วนี่อะไรไดโนเสาร์ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วครับโอ้จัสมินมาดูนี่เร็ว มาดูนี่เร็ว เอาหาเดี๋ยวนี้ไม่เจอเอาหาทางออกเอา ยังไงยังไง เดี๋ยวนี้จะมีดูนี่ baby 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 ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นี้ตอนถ้าเขาอยู่ในไข่เขาจะเป็นอย่างนี้ นี่โอ้โหไข่ใหญ่มากเลย แต่พอคลอดออกมาแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่ โอ้โห ไปต่อไปต่อ
ทางเดิมหรือไปต่อ
ไปต่อยังไงทางออกมามี
เอาอันนี้มันทางเดิมนี่
หาทางออกให้เจอก่อนทางนี้ทางนี้ เราจะบินวิ่งลง ทางนี้ทางนี้ทางออก เอ้าไม่ใช่เอานี้ทางนี้ มานี่เร็ว
เจอแล้ว
เจอแล้วครับ ตอนนี้น้องจัสมินก็เอาตัวรอดจากเขาวงกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยเหนื่อยไหมมีเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ
น้องจัสมินไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแล้วก็ไปเจอกันต่อ EP หน้าแล้วกัน EP นี้น้องจัสมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันค่ะ ป้าระวังรถ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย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  ไปแล้วบ๊ายบาย